เมียอยากได้ครับ
สวัสดีครับ อยู่กับตั้มโฮมด้า and JAECOO เมกาติวานนท์ปทุมธานีนะครับสำหรับวันนี้ตั้มอยู่กับเจ้า JAECOO 7 นะครับ SHS Plug-in Hybrid แบบ Super System นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ไกล 103 กิโลนะครับ และน้ำมัน 60 ลิตร เติมเข้าไปเลยครับ วิ่งได้อีก 1,200 กิโลรวมแล้ว 1,300 กิโลนะครับ คุ้มจริงๆกับราคาในรุ่นของตัว Max 999,000 บาทนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการส่งมอบรถในรุ่นของตัว JAECOO 7 คันนี้เลยนะครับกับลูกค้าของตั้มจากกาญจนบุรีนะครับ
น้องเป็นคนแนะนำหนูค่ะ ก็หนูไม่ค่อยอินอะไรกับรถไฟฟ้าเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนทางบ้านนอกก็ไม่ได้มีที่ชาร์จด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันมีน้ำมันด้วย มีไฟฟ้าด้วย หนูก็โอเคมากกว่า เพราะว่ามันตอบโจทย์กับหนู
โจทย์ในการซื้อรถใหม่ตอนนั้นคืออยากได้รถ
ที่ประหยัดค่ะ
ประหยัด
ใช่ค่ะ มันใหญ่แล้วก็มันเหมาะสมเพราะว่ามีลูกสองคนด้วยค่ะ ใช้อยู่ที่บ้านนอกอ่ะก็ต้องใช้ที่มันมีน้ำมันด้วย แล้วก็มีไฟฟ้าด้วยก็ประหยัด ใช่ค่ะ ใหญ่แล้วมันเหมาะกับลูกด้วย แล้วก็เรามีหลายคนในครอบครัวค่ะ ดีมากค่ะ <laughs> ตามหนูก็ตามพี่ตั้มก็ตอบดีมากตลอดเลยเดี๋ยวพี่เร่งให้เดี๋ยวพี่เร่งให้โอเคค่ะพี่ตั้มก็ให้10ค่ะพี่ตั้มก็ควรตัดสินใจนะ เพราะว่ามันวิ่งน้ำมันก็ได้ไฟฟ้าก็ได้แล้วมันก็ได้กิโลที่มากขึ้น แล้วก็ประหยัดด้วยค่ะ
สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับในรุ่นของตัว Plug-in Hybrid ของเราแบบนี้นะครับ ทักเข้ามาสอบถามตั้มได้ที่เบอร์โทร 095 653 9414 นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ